สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ ถ้ารถจักรยานไฟฟ้าท่านผู้ชมนะครับ เป็นยางเรเดียนนะครับ หรือรถมอเตอร์ไซค์ก็ช่างนะครับ ทีนี้พอถ้าเราเติมลมเข้าไปถ้า เราปะยางหรือเปลี่ยนยางอย่างเงี้ยถ้ายางมันลงขอบหมด พอเติมลมไปแล้วยางมันไม่ยอมขึ้นขอบ ทำไงเดี๋ยวมาดูครับ เราถ้าเราเติมลมปกติลมมันจะไม่เข้านะครับ เราก็ต้อง คลายคลายไอ้ศรเนี่ยออกก่อน คลายศรเอาศรออกมานะครับ เสร็จแล้ว ถ้าท่านไม่มี ถ้าท่านไม่มี ตัว เติมลมแบบเป็นรูทะลุอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็สมมุติ สมมุติมันเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ท่านต้องถอดตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันถอดได้ถอดออกถ้า ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถอด ถอดหัวนี้ออก ให้มันให้มันเหลือรูโล่งๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอามาเอามาต่อที่ นี่เอามาต่อแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเนี่ย ใส่แบบนี้นะครับแล้วเปิดลมนะครับ ถ้าถ้าท่านทำงานคนเดียวท่านก็ต้องนั่งใกล้ๆถังลมหน่อยนะครับแล้วก็ เอามือหนึ่งเอามือหนึ่งจับอย่างนี้เอาไว้นะอันนี้ยังไม่มีลมนะครับ เอามือหนึ่งจับไว้อย่างเงี้ยแล้วก็อีกมือหนึ่งไปเปิดถังลม นี่ แล้วลมมันจะเข้าไปแล้วมันจะดันขอบขึ้นทั้งสองทั้งสองด้านนะครับ เนี่ย ตอนนี้ยังมีลมอยู่นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วลมอยู่แล้วเนี่ยแข็งแล้ว ทีนี้เราก็ ปล่อยปล่อยมือออกเอาศรใส่แล้วก็เติมลม ใส่ศรเข้าไปตามปกตินะครับ บางครั้งที่ผมเคยเจอนะครับคนขี่จักรยานไฟฟ้ายางแบนนะครับขี่ยางแบนแล้วจนขอบมันหลุดนะครับแล้วพอไปเติมลมมันก็เติมไม่เข้าทำไงก็เติมไม่เข้านะครับมันก็เกิดปัญหาแบบเนี้ยนะครับ ทีนี้ก็ถ้าท่านเจอแบบนี้ก็ทำแบบนี้เลยนะครับหรือว่าช่างใหม่นะครับช่างใหม่ยังไม่เคยเจอนะครับถ้ามันเติมแบบนี้แล้วยังไม่เข้านะครับใช้น้ำแฟบนะครับใช้น้ำแฟบอาบเลยอาบให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วก็ กดขอบลงล่างให้สุดนะครับแล้วก็เปิดลมทำวิธีนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองนะครับใช้น้ำแฟบนะครับน้ำละลายแฟบ แต่อันนี้มันไม่ต้องใช้เพราะว่ามันขึ้นง่ายนะครับปกติบางทีมันก็ขึ้นยากนะครับ ก็ เท่านี้ก็เป็นว่าเรียบร้อยแล้วนะครับใช้ได้เลย ลมอยู่แล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าดีก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง KaLaLand อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ